บาดเมื่อนี่เลยสิหนาว
ขากลับสบายดีพี่น้อง ยังบ่ทันตอนสิกลับได้อนี่พี่น้องหลังจากเฮ็ดหยังแล้วแล้วกินข้าวแล้วก็สิพากันกลับบัดนี้
เรามีตัวน้อยอยู่นั่นบ่
เฮ็ดจั่งใดเจ้าสิมาอยู่บ่
บ่เรามีตัวน้อยอยู่นั่น บ่แม่นหยังดอก ขออนุญาตจัวพบแล้วแต่ละคน <laughs> แต่ละองค์
พ่อเฒ่าน่ะ
แต่ละองค์ละองค์มาอยู่บ่ได้บ่เบิ่ง
<coughs> เจ้าก็
พร้อม
เจ้าก็มาอยู่เป็นหมู่เล่าเลย
เป็นหยัง
ว้าย
ถ้าพาเฮ็ดเวียกเลย เด็กน้อยบ่ขี้คร้านเขาก็สิแต่ว่าไม่อยากเฮ็ด ถ้าบัดนี้พอดูเอ้ย
เด้ก็ยังมีอยู่ วัดอื่นบ่ จัวหน่อย
เชียงหยัง กินได้ยายกินละเมื่อได้คำเลย ป้าเฮากับแม่
เอื้อยกับน้องมันบ่คือเอื้อยกับน้อง
วันที่5ไปเด้อเบิ่งหมอลำซิ่งเด้อ รับสมปองมาแต่ใต้ยังมาแรงกันไอ้ยังบ่ยังมาแรงกัน เจ้าเมื่อน้ำมันลูกพี่เจ้า สอดแจ้งที่ ปิดห่านเลย หากินกันพากันเมื่อเด้อ โอ้ย พากันเมื่อเด้อมาหากินเด้อ
เฮาอ่ะสิมากินข้าวปุ้นเฮาอ่ะสิมากินข้าวปุ้น
เมื่อเราเช็ดผ้าเนาะเดี๋ยวคะแนนมาเฮ็ดแล้วเราจะพากันเมื่อได
เออ
เต็มอยู่บ่ได้กินอย่างไรวะให้ เรื่องของบ้านบ่รับสิ่งแรก มันมักจะสมปองนั่นปกตินั่น
เงินนะ
น้ำเบิดแล้วบ่ น้ำเบิดแล้วนะในตีนน่ะ
ยังอยู่แม่อาหารแล้วนะ หญ้าแม่อาติเลยพี่น้องเมื่อกี้นี่
สไตล์เว้าแบบเดียวกับมันเราหน่อยเนาะ
เออ
เสียงเดียวอีก
เสียงเดียวกับพ่อเต
มันแจนกับ เอื้อยกับน้องคือบ่เห็นคือกัน
ไปสิไปคือกันเนาะ
คนละรุ่น
สิคือได้ได้ แต่ละคนมันก็บ่คือกันแล้วว่า
แม่เดือน3ออกใหม่3คำบอก
ทักแล้วไปสิหูเอา
แม่เดือน3ออกใหม่3คำเปิดประตูบ้านเขา เออ แม่นเหลือสาม
ไปยังสิกินอยู่บ่ ฮะ
เออบุญนะกูแหละบุญคุ้มทรัพย์นะลูก
บ่นะ
ประตูหลัง
อิ่มแล้วนะยาย กินแต่เจ้าผู้เดียวหั่นแหละ
นี่นะไปยังสิกินอยู่บ่
บ่มีไผกินแล้วเจ้าอยากเห็นอะไรอย่าบอกเด้อว่าเจ้าอยากห่อ
ก็กินกันก็มีผู้กินก็เอาให้เขากิน
บ่ใหญ่เฮิงบ่ได้ก่อน
เอาไผก็หาบแล้วแม่ว่าเออเฮาสิกินก็พ่อให้ว่ากะตี้ว่าเราอยากห่อเด้นะ
เฮาสิกิน
เออเด้แต่มันหาบเฮาสิกินแล้วเจ้าก็หิวไผถามก็อีแตนมันอยากกินมานำทาง
บ่นะก็หิวเอาไปก็มึงสิกินก็เอาไปให้มึงบ่
ห่อรถเดี๋ยวเฮาสิกิน
หาถุงยางมาเลย
แต่แรงเออเว้ยนะเว้ยน้ำทางเฮาสิกิน เขาอยากเข้าน้ำทางดิ เฮาไปกินข้าวนี้
มึงให้กินข้าวจังนะ
ได้นี่ขาวนะขอดบางใหญ่นั่นน่ะ
หมอเต้ต้องใช้เมื่อน้ำมันนั่นนะ
มันน่ะแม่บ่
แม่นดิ
แม่ไม่กินข้าวสองห้า
บ่แม่มันบอกว่าให้เมื่อนำผู้เก่าได้
เมื่อครั้งมันอยู่ไหน
มันมิ้นหลดว่าสัตว์มันมิ้นหลดน้ำแม่มัน
เออมันมิ้นโหลดแม่มันว่า ให้เมื่อนำผู้เก่า
เมื่อครั้งมันอยู่ไหน
มาน้ำผู้เก่า
เพื่อนเมื่อเสือน่ะหยิบกินไว้มันย่อย มาโฟกัสผมเนาะ
ซาลาเปาเรือหลายบ่
ย่อ
มากัดเนี่ย
เฮาก็ย่อ
มันย่อยใช่
เฮาตี
กัดเนี่ยกัดเนี่ย
กินมาทางอีก
เอาเผื่อกินได้เลย
โอ้ยมันย่อยบ่เลยนะ
แม่น มา
ไอ้กินไว้จังล้างมือลูกกินไว้ กัดเข่ากัดเข่ารถกัดเข่ารถอ่ะ มาล้างมือให้มา อันนี้มันย่อยแต่เบิดถือไว้ฮะ ถือไว้ถือไว้อ่ะ เอามาสิล้างมือก่อนมามือมา มือมา
ของเขาอย่าแจกแหละไป
ย่อเป็นหมอนะขึ้นรถเฮาแล้วก็แล้วไป
หมอขึ้นรถแล้วก็แล้วแหละ
ห้องซึ่งเอื้อยตัวน่ะ อืม ย่อเอาสิขึ้นถ่ายรถน่ะ
เพิ่นอย่าแจกนะ
อืม มุ้ยไปหูแล้วเหรอมันชึ่งมันอยู่ในชึ่งเฮาเอ้ยเนาะ
เออรถ
ซ้อนๆกันแล้วว่า
รถในเฮือนเนี่ยแต่ว่าคันน่ะ
เออ
คนบ่บอกประบ้านมานี่ได้
ไอ้บอยเอาเมื่อ
แม่น
ไม่ใช่เธอรถที่ว่าเอ้ยบุกซื้อ
แม่นเล่าตี
ไอ้บอย ไอ้บอยพวกไอ้แน่น
เล่าขับรถเล่ามาเองบ่แม่น
ว้าว
เออ
รถในเงินปลาบุ้มนั่นแล้ว
เอ
ไม่ใช่รถที่ว่าเอ้ยบุ้มซื้อให้
อ
ฮันเด้น่ะ ฮันเด้น่ะเขาครับอยู่ฮะเออ
มีหมองจอดเล่าเลยบ่หันเอา
ไปพ่
เฮ้ยเอา อันถ้าขึ้นรถได้นะแม่ซึ่ง
เฮ้ยจอย
เฮ้ยยังมีหัวเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยมาเบิดมือ เออเฮ้ยมันสิตายเรา
ไปไปไป
ตะเต้นไปเข้าห้องน้ำ
ลุกลุกลุกใส่เกิบใส่เกิบ ใส่เกิบยางมา
นั่งมึงจะกิน
พอละใจ ใจใจกินน้ำมันน่ะอย่ามันกินหลาย
อย่าเห็ดนะจะนอกตาย
ทงยางกูให้มึงอ่ะ
ๆมันกับบ่มีแล้วนะทุกอย่าง
แม่เอาให้ค่ะเด้ กูเอาให้มึงอ่ะ
ให้เฮาบ่ได้
ฮันน่ะโหอยู่นะโอ้
ฮะ หอยซึ่งเขาก็เอาเมื่อแต่แล้วเนาะ
นี่นะ
อาจอมเอา
แจกน้ำละ
เอาเมื่อน้ำกันนะแล้วมันมีอันนั้น
พี่น้องเอ้ยบาทหนึงโอ้อีจอยยืนว่าวาบอยู่ จบพิธีพี่น้อง พ่อลูกเขาจะไปลงตลด
ไปดีป่าลุง ไปดีป่าลุง สบายดีป่าลุงแน่นี่
เราเป็นมันหาบ่อยากว่ามันประโยชน์นะ มันก็ยอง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 
เตรียมตัวนอนเลยครับมึง เมื่อได้นอนนะ อ้าวลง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 
นายใช้นั่งโทรศัพท์มันน่ะมันเบิ่งมันมาญาติ
จะเป้ของอ้ายเด้อลูก
มันมาญาติอาเต้
อ้ายกับมึงดูผู้ นาบูจะหลู่อยู่หาย เสือเออแตนไปทางไหนเสือเออแตนขึ้นขั้นนะผู้บ่
ไปแท้ๆเลย
เพิ่นงอกเกิน
การงานสา
เขาจิตีเพิ่นมาช้องผู้เมียเขาบ่เขาจิลุมตีหัวเพิ่น
ซึ่งพอเข่าอีกแล้วได้เดินค่ะ
ผู้เฒ่าก็สิตีนำอีก
บอยบริตี้อะจุกมาขึ้น
อืม
มานี่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งอย่ามาวนลงคอ
ไปอีต้นเนาะ
ก็ได้ออกออกออก
พ่อกับแม่สิลุมตี
แม่ญาติไว้ครับผมพอตีอะไรนะตีแต่หนึ่งไม่ฮักแล้ว
โอ้โห
นักเบรกโหลดไม่จะฮัก เก็บมาใหม่ ครับอีกไปหาล่อหาใหม่มันจะตี แม่บ่ให้ซื่อ ไปล่อเอาไม้มาได้ไม้เนาะซำหนึ่งแม่งกับตีปอกเลยเห็นบ่
กระเมนนั่นปักใจบอกข้าอีนางน่ะสิให้ข่าวว่าห้ามกว่าเขา มันกันหายพญาติน้ำ
ห้ามคนละขางก็ไอ้ถอยวะ
เออเขามันสี่ขั้น
ไอ้ถอยแล้วก็ห้ามขางหนึ่ง
ไอ้จอยกับกุ้ยแล้วบอกให้เขาไม่รู้ น้ำกว่าเขา อยู่ดีไม่แห้งเลย เขา ตะกี้บักอันนั้นก็เตรียมข่าวอยู่บักหำน่ะ
อืม
เตรียมข่าวอยู่ปัดไปกันยากกันหนาไปกันอยากหาม อันนี้กูไปเว่าน้ำอีตาให้
อ้าวค่ากับเมื่อคนเฮาคือบ่หลาย
ก็มี
ซ้ำเก่าบ่ มิ
นั่งแคทนั่งจอ
ถิ่มไผแหน่
พายบอกขึ้น ฮะ
นับบ่รู้ฮอดเจ็ดบ่
นับบ่ฮอดเจ็ดบ่
เจ็ดคือเก่าบ่
เออ คันเจ็ดเลยซ้ำเก่า คันบ่ครบเจ็บเลยมันได้ถิ่มคนแล้ว
คำจริงนะเปิดที่เมื่อน้ำซับก่อน ชาววันหมู่เป็นเด้ หมู่เขาเงียนน้ำกัน
นายจุลูจะเป็นบักห้ำ <laughs> จุเบิ่นจะไปใช้กับช่องอันพวกเมียจุเบิ่นนะ
เพื่อที่เขาห้าง อยู่ที่โน่
อืม
เขาจะกินหนำเมื่อ
เขาจะกินน้ำเมื่อเขาไปเอาเพิ่นไปสอ
บ่
เพิ่นเรื่องมากเรื่องเยอะเขาเลยสิลุมตีหัวเพิ่น
ห้างกินดื่มนะห้างกิน ยังนะ เออทางนี้มา แม่จะเมาเมื่อเขาสิเขาห้างที่โน่ได้ ไปบอกแม่ต้านนี่เลย
อืม
มันอยากขึ้น
เขากิน
ลาสิอุ่นเอาเมื่อน้ำอยู่มันบ่ไป
แม่ตันนะ
บ่นี่บักนี่บ่ไป
อ๋อ
บ่อยากขึ้นรถคันนั้นพ่อแล้วบ่ เมื่อน้ำพ่อโลด บ่เมื่อ
บัดรถคันโตเขาก็บุ้มชื่อใหม่มันขี่บ่ได้มันเหม็นมันยังคิ้วทางในมันวะ
อืม
มันไปแล้วมันสอล่ามันว่าคิ้วคิ้วแล้วมันได้เอากระจกลง
อืม
เขาเพิ่นบ่อยากเอาลงแล้วเว้ย
อืม
เนี่ยเลยพี่น้อง
แล้วฝุ่นไปยังเขาเนาะ
หมายกินนี่ยังสิเขาโหลดเขา
อืม
แต่แล้วเรื่องมากอยากไปน้ำเขาก่อนดิเขาลุมตี <laughs> อย่าทุ่มเอ้ยเอาตีอย่าทุ่มว่าจนไม่หัก